สวัสดีค่ะ ช่องอ้อยท่องเที่ยวค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ MRT หัวลำโพงนะคะกำลังจะข้ามกำลังจะข้ามใต้ดินนะคะ ไปหัวลำโพงค่ะกำลังจะลงใต้ดินไปหัวลำโพงนะคะ เดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดินไปค่ะ เราก็จะข้ามทางนี้นะคะ ลงไปข้างล่าง วันนี้เราจะเดินทางไปอำเภอท่าเรือจังหวัดอยุธยานะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวลงก่อนนะคะ นี่จ้า นั่งรถไฟไปนะจ๊ะ ชั้นสามค่ะ พูดนะคะ แล้วก็กำลังเดินทางเดินลงอยู่นะคะ ทางไหนทางไหนอ๋อไปแล้วเจอแล้ว ทางนี้นะคะ จะเดินค่ะ ทางออกไปหัวลำโพงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินตามลูกศรไปเลยนะคะ ก็มี เอ ที เอ็ม นะคะ เพื่อนๆก็มากดเงินกันได้นะคะ เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม ก็มีหลายอันนะคะ มีกรุงไทย มีกรุงเทพ มีกสิกรไทย นี่ก็ทางเดินนะคะ ทางเดิน นี่ก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็เดินไปพร้อมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ เดินไปด้วยกันเลยค่ะ ก็มีอะไรให้มองบ้าง สถานีท่าพระหลักสอง นี้เรามาจากบ้านเรานะคะ ก็นั่งรถเมล์สายสี่สิบ มา ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็นั่งรถเมล์สายสี่สิบมา ผู้โดยสาร นี่ก็จะมีสถานีวัดมังกร อันนี้หัวลำโพง ก็ เดี๋ยวเราก็เดินไปตามทางนี้เลยนะคะ แล้วก็จะไปโผล่ที่ ทางออก ทางออกสอง แล้วเพื่อนๆก็มากันได้นะคะ ลงจาก เราก็เดินมาทางนี้บ่อยเหมือนกัน ค่ะ เดินไปด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันตรงทางออกนะจ๊ะ อันนี้เขาก็จะมีประวัตินะคะว่ากิจการการเดินทาง เปิดดำเนินทางตอนพศอะไรรถเมล์ สองห้าศูนย์เก้า ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นรถรถโดยสารประจำทาง ก็ระหว่างที่เดินก็ มีอะไรให้น่ามอง น่าอ่าน ซึ่งเราก็ อ่านอยู่บ่อยๆนะคะที่มา อันนี้ก็รถรางสมัยก่อน เราชอบนะคะเพื่อน ชอบอ่านเนี่ย รถยนต์ จนมาเป็นรถยนต์ ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆไม่รีบก็เดินไปอ่านไปได้นะคะ อันนี้เป็นรถม้า รถม้า แล้วก็รถลาก นี่ก็จะเป็นรถลากนะคะ บอกก็ชอบมาก็ชอบอ่านนะคะ ชอบตรงนี้มากๆเลย เกวียน <laughs> นี่ชอบมากๆเลย เกวียน นี่ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็การระบบการขนส่งประเทศไทย อันนี้ก็เป็นหัวลำโพง ก็เป็นทางออกกันนะคะ เราก็เจอทางออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปก็โผล่หัวลำโพงค่ะ ไปเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ขอขึ้นก่อนนะคะ โอเค ชิว อ่า ขึ้นแล้วค่ะ นี่ก็ นี่ก็ ประมาณนี้นะคะ ว้าว ว้าว เกือบไปแล้ว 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 วืบ อย่า ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปซื้อตั๋วกันนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆก็มาตามทางนี้ได้เลยนะจ๊ะ บ๊ายบายก่อนนะจ๊ะ